ก่อนหน้านี้โบเคยพาไปดูโครงการคอนโด Quintara Tree House สุขุมวิท 42 ในทำเล BTS เอกมัยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะโบจะพามาดูโครงการน้อง Quintara Arte สุขุมวิท 52 ทำเล BTS อ่อนนุชค่ะ ถือว่าเป็นทำเลที่ห่างออกมาอีกหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าราคาเบากว่าค่ะ ที่นี่นะคะเป็นคอนโด art art สำหรับคนสาย art ค่ะ คอนโดนี้อยู่ในซอยสุขุมวิท 52 ก็จริงนะคะ แต่ว่าสามารถเข้าจากซอย 50 หรือว่าซอยอ่อนนุชได้ค่ะ ซึ่งใกล้กับ BTS อ่อนนุชแค่ 390 เมตรเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญยังใกล้จุดขึ้นทางด่วนอีกถึง 2 สายด้วยค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นคอนโด low rise สูง 8 ชั้นนะคะ ออกแบบโดยบริษัทไอดินอาร์คิเทคนะคะ ซึ่งสถาปนิกกลุ่มนี้เนี่ยเรามักจะเห็นรูปแบบการออกแบบฟอร์มอาคารเท่ๆ ให้สอดคล้องไปกับธรรมชาติอยู่เสมอๆนะคะ และสำหรับโครงการนี้จุดเด่นของการออกแบบเลยก็คือว่าเขาออกแบบให้ facade เป็นระเบียงเฉียง 45 องศาไปกับตัวอาคารค่ะ เกิดผลในเรื่องของการใช้งานนะคะ คือทำให้มองไม่เห็นห้องข้างๆ ซึ่งนอกจากจะทำให้มีความเป็นส่วนตัวมากๆแล้วเนี่ย ยังช่วยสร้างมิติให้กับตัวอาคารด้วย เกิดเป็นเอกลักษณ์ในด้านดีไซน์ของโครงการอีกด้วยค่ะ สไตล์คอนโดเป็น modern tropical นะคะ เน้นใช้สี earth tone เพิ่มความผ่อนคลายให้ความรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นค่ะ บริเวณที่โบเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ชั้น1นะคะ เพราะว่าพื้นที่ชั้น1ทั้งหมดเนี่ยคือที่จอดรถค่ะ เขายกส่วนกลางทั้งโซนขึ้นมาลอยอยู่บนชั้น 2 ตรงนี้เลยค่ะ ทำให้ส่วนนี้มีคอนเซปต์เป็น Secret Garden เหมือนกับโครงการพี่ Quintara Tree House สุขุมวิท 42 นะคะ คือมองจากข้างนอกเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีสวนสวยๆ แบบนี้แอบซ่อนอยู่ด้านใน นอกจากนี้นะคะ การจัดวางตัวอาคารให้เป็นรูปทรง U shape โอบล้อมพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ไว้เนี่ย ก็เป็นส่วนช่วยซ่อนบังสายตาส่วนลับตรงนี้จากคนภายนอกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ห้องพักอาศัยโดยรอบตรงนี้เนี่ยก็ยังได้take view สวยๆ ของสวนส่วนกลางที่เขาออกแบบมาไว้ให้เป็นอย่างดีแล้วด้วยค่ะทำให้ feel ของคอนโดที่นี่นะคะ ก็เป็นลักษณะกึ่งๆ เหมือนรีสอร์ทนะคะ ช่วยลดคลายความตึงเครียดจากที่ทำงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในการออกแบบ landscape นะคะ ก็มีการเล่น pattern เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ เป็นการล้อจากฟอร์มของตัว facade อาคารนะคะทำให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยดูเข้ากัน มองจากระเบียงลงมาก็กลมกลืนเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งโครงการเลยค่ะ สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ เป็นสระระบบน้ำเกลือนะคะ ยาว 15 เมตร กว้าง 5 เมตรค่ะ ตรงฝั่งนู้นด้านใต้อาคารนะคะ มีโซนที่เป็นสระเด็กด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้พิเศษนะคะ มี Arte Bar หรือว่าบาร์ใต้น้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของการที่มีสวนอยู่ตรงพื้นที่ตรงกลางอย่างนี้เลยเนี่ย ก็คือว่าเราจะได้อาคารโดยรอบนะคะ ช่วยบังแดดเอาไว้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงนี้เนี่ยเป็นทิศตะวันออกด้วยทำให้ตั้งแต่หลังบ่ายเป็นต้นไปนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ร่มรื่นสามารถใช้งานได้หลากหลายเวลามากขึ้นค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ มีบันไดวนเล็กๆ น่ารัก เดินขึ้นมาเป็นชั้นลอยนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยมีเก้าอี้ไว้ให้นั่งเล่น ชมวิวชมสวนได้นะคะ ซึ่งโซนตรงนี้ทางโครงการเขาเรียกว่า Copia Space ค่ะ และที่เห็นด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็น vertical garden หรือว่าสวนแนวตั้งค่ะ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เป็นต้นไม้จริงทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าเขามีติดตั้งระบบน้ำหยดไว้แล้วนะคะ เพื่อการดูแลรักษาที่ง่ายค่ะ การที่มีสวนแนวตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นการทำให้ฟาสาดของอาคารสวยมากขึ้นไปอีก และที่สำคัญเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่างชาญฉลาดมากด้วยค่ะ ด้านข้างของสระว่ายน้ำนะคะ ก็ยังมีห้องฟิตเนสด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ห้องนี้สามารถ take view สระได้ทั้งแนวเลยค่ะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งตรงนี้นะคะ ที่มองเห็นสระว่ายน้ำเช่นกันก็คือเป็นห้อง Idea Space ค่ะ หรือว่าเป็น Co-working Space นั่นเองนะคะ ก็จะมีจุดต่างๆ ให้เรามานั่งทำงานได้ค่ะ แต่ว่าที่พิเศษก็คือว่าเขามีกั้นห้องแยกไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Recharge Zone ค่ะ เพราะว่าภายในนะคะ เขาจะมีติดตั้งระบบฟอกอากาศเอาไว้นะคะ ไว้เวลาเราเครียดๆเราจะได้เข้าไปนั่งสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ให้สมอง fresh ได้ค่ะ ส่วนข้างๆกับห้อง Idea Space ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่มีห้อง steam อยู่ด้านในด้วยค่ะ และนี่ก็คือห้องตัวอย่างของเขานะคะ เป็นห้องขนาด 34 ตารางเมตร 1 ห้องนอน ตกแต่งนี่คือสมกับคอนเซปต์ Arte คอนโดสาย art เลยค่ะ ห้องนี้นะคะจากพื้นถึงฝ้าสูง 2.6 เมตรนะคะ แล้วก็เป็นห้องหน้ากว้าง 5 เมตรค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นทางฝั่งนี้ก็คือเป็นโซน living room นะคะ แล้วก็ทางฝั่งนู้นเป็นโซนห้องนอน เนื่องจากเป็นห้องหน้ากว้างแบบนี้เนี่ยทำให้ทั้งสองห้องหลักเนี่ยได้ take view หน้าต่างนะคะ ก็เลยดูปลอดโปร่งกว้างขวางค่ะ ในโซนฝั่ง Living Room ฝั่งนี้นะคะ ก็แบ่งออกเป็น 2 โซนค่ะ ก็คือโซนครัวตรงนี้นะคะ กับโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ โซนครัวเนี่ยเปิดประตู digital door lock เข้ามานะคะ แล้วก็จะเจอตรงนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็มีทำฉากกั้นมาให้แบบนี้ ให้เราสามารถปิดกันกลิ่นได้นะคะ ฉากกั้นนะคะก็ใช้เป็นกระจก ก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างขวาง แล้วก็ปลอดโปร่งไม่บังสายตานะคะสำหรับเนื้อที่ตรงครัวเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าแออัดเลยนะคะ มี space พอสมควรเลยนะคะ เขาก็จะให้ตู้ built-in มาแบบนี้เลยค่ะ ห้องเป็นแบบ fully fitted นะคะ แล้วก็ได้เตาไฟฟ้า hood ดูดควัน อ่างล้างจาน ก๊อกทั้งหมดนี้ของ Mex ค่ะ จะไม่มีก็แค่เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้เท่านั้นเองนะคะ แล้วเขาก็ให้ตัว backsplash ที่เป็นกระจกมาอย่างนี้เลยนะคะ สีนี้เลยดูแพงแล้วก็ดูเก๋มากเลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะมีเนื้อที่ space เหลือเยอะประมาณนึงเลยโบแนะนำว่าถ้ามาอยู่จริงนะ เราบิวตู้เต็มไปเลย เต็มให้ถึงฝ้าไปเลยนะคะ แล้วเราจะเก็บของได้อีกเยอะมากทางฝั่งนี้นะคะ บางคนอาจจะกังวลใจนะคะว่าครัวไม่ติดระเบียงก็กลัวว่าจะระบายกลิ่นได้ไม่ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็เลยมีตัวช่วยมาให้ก็คือ hood ของเมกอันนี้เป็น hood แบบดูด แล้วก็มีท่อออกไปปล่อยกลิ่นออกข้างนอกค่ะ มันไม่ได้เป็น hood แบบกลิ่นปล่อยกลับมาหมุนเวียนนะคะ ก็จะช่วยได้ประมาณนึงเลยค่ะ เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของโซนห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจุดโต๊ะกินข้าวตรงนี้เราสามารถวางโต๊ะที่ยาวกว่านี้ได้นะ อันนี้มันอาจจะนั่งได้ประมาณ3คนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถได้ถึงประมาณตรงนี้เลยแหละ ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งก็จะนั่งได้ประมาณ4คนเลยนะคะ ในการใช้งานจริงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เราสามารถ วางโซฟากับทีวีได้สบายๆ ระยะดูทีวีก็กำลังดีไม่ได้แคบเกินไปนะคะ ที่สำคัญอยากจะบอกว่าระเบียงที่นี่เขาสวยมาก อย่างที่บอกไปข้างล่างนะคะว่าหนึ่งในเอกลักษณ์ของการดีไซน์ของเขาเนี่ยก็คือการมี facade ตรงระเบียงที่มีลักษณะเฉียงเป็น 45 องศาแบบนี้นะคะ เลยทำให้ได้ระเบียงที่มีความแปลกตาไม่ซ้ำใครสุดๆเลยค่ะ ยิ่งตรงนี้เนี่ยทางห้องตัวอย่างเขานำไม้จริงนะคะ มาตกแต่งเป็นบาร์ให้แบบนี้เนี่ยยิ่งดูเก๋มาก ระเบียงตรงนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถมาใช้งานได้เยอะมากขึ้น ก็คือเรามานั่งพักผ่อนชิลนั่งจิบกาแฟตรงนี้ได้นะคะ หรือว่ามาสังสรรค์กับเพื่อนตรงนี้ก็ได้ค่ะ อีกจุดหนึ่งของการตกแต่งของห้องตัวอย่างนี้ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือผนังตรงนี้ที่เขาดีไซน์ให้เป็นเส้นโค้งแบบนี้ แล้วก็ติดด้วยวอลเปเปอร์ที่มีแบบลวดลายกราฟิกเก๋ๆนะคะทำให้ดูมีความเป็น art ขึ้นมากเลยค่ะสำหรับคนที่มาอยู่จริงก็สามารถตกแต่งตามแบบนี้ได้นะคะ ดูเก๋ดีซ่อนไฟไว้ข้างบนแบบนี้ด้วย อีกจุดหนึ่งที่โบอยากแนะนำนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาอยู่จริงในห้องนี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจัดสรร layout ไว้อย่างดีแล้ว ที่เราต้องเพิ่มเข้าไปก็มีแค่จุดที่ทำให้เราเก็บของได้เยอะๆนะคะ ซึ่งโบว่าผนังตรงเนี้ยเหมาะมากนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถวิวตู้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับตู้ในครัวที่โบแนะนำไปก็ได้นะคะ ให้มันเป็นวัสดุ material ระดับเดียวกันไปเลยนะคะ เชื่อมต่อกันไปอาจจะเว้นแค่ร่องประตูตรงนี้ไว้นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยจากฝ้าลงมาถึงพื้น ก็เป็นตู้ทั้งแถบเลยนะคะ ก็จะเก็บของได้อีกเยอะมากสำหรับการใช้งานจริง เวลาอยู่จริงเนี่ยจะสะดวกมากเลยค่ะ จุดที่กั้นแบ่งระหว่างโซน living room นะคะกับห้องนอนนะคะ ตรงนี้ก่อด้วยอิฐมวลเบานะคะ ไม่ใช่เป็นผนัง precast นะคะ ซึ่งข้อดีก็คือว่ามันสามารถเจาะนู่นเจาะนี่หรือว่าในอนาคตถ้าเราอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง layout ห้องเราก็สามารถทุบได้ด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ชอบตกแต่งห้องหรือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆค่ะ สำหรับห้องนอนเนี่ยก็มีเนื้อที่กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถวางเตียง 6 ฟุตแบบนี้ได้อย่างสบายๆเลย แล้วก็ยังมีสเปซเหลือสำหรับการวางโต๊ะหัวเตียงฝั่งนู้นด้วย แล้วก็วางเป็นโต๊ะทำงานฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ไซส์ไม่เล็กนะ วางแบบเป็นไซส์ใหญ่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญยังมีพื้นที่มากพอสำหรับการจัดให้มี walk-in closet เต็มๆ แบบมีตู้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ สามารถแยกเป็นตู้เสื้อผ้าฝั่ง his แล้วก็ her ได้นะคะ ของคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงได้ จะได้ไม่ต้องแยกกันค่ะ ห้องน้ำก็อีกเช่นกันนะคะ มีสเปซที่ไม่ได้อึดอัดเลยนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจากแบรนด์ Cash ค่ะ ก็คือเป็นสุขภัณฑ์แบรนด์เยอรมันนะคะ สำหรับห้องไซส์ 34 ตารางเมตรนี่นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.29 ล้านนะคะ ซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกประมาณแค่ 95,000 ต่อตารางเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึงแสนเลย ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยสำหรับทำเลสุขุมวิทรถไฟฟ้าแบบนี้นะคะ แค่ขยับออกมาอีกหน่อยนะคะ ก็ได้ราคาที่คุ้มค่าแบบนี้มากๆเลยค่ะ ราคานี้นะคะได้แอร์2ตัวด้วยค่ะ 2 ห้องนี้ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจซื้อเพื่อการลงทุนนะคะ ทางโครงการก็บอกมาว่าปล่อยเช่าได้ประมาณเดือนละ 17,000 นะคะสำหรับห้องไซส์นี้ในช่วงเวลาปกตินะ หมายถึงว่าไม่ใช่เป็นแบบช่วงวิกฤตอะไรแบบนี้เนาะ อีกห้องหนึ่งที่อยากพามาดูนะคะก็คือห้องนี้ซึ่งเป็นห้องเปล่าจริงๆเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องไซส์เล็กลงมานะคะ 28 ตารางเมตรค่ะ ที่พามาดูเพราะว่าตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่เป็นห้องที่ถูกที่สุดในโครงการนะคะ
ราคาอยู่ที่เริ่มต้น 2.89 ล้านค่ะ
ซึ่งเข้ามาตรงนี้นะคะ ในโซนแรกเราก็จะได้เป็นครัวแบบนี้เลย ให้ built in set ครัวแบบนี้เลยเหมือนกัน แล้วก็มี partition กั้นตรงนี้แบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนห้องนอนก็ยังได้เป็นห้องหน้ากว้าง 5 เมตร เช่นเดียวกันนะคะ นั่นหมายความว่าทั้งห้อง living room แล้วก็โซนห้องนอนเนี่ยก็ยังสามารถ take view หน้าต่างได้ทั้งคู่อยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าที่ต่างกับห้องเมื่อกี้นี้ก็คือว่าความลึกของห้องเนี่ยมันอาจจะลึกน้อยกว่าห้องเมื่อสักครู่นี้ค่ะ และจุดต่างอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือตรงนี้ค่ะ ผนังกั้นห้องนะคะ จากผนังทึบนะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นประตูบานเลื่อนกระจกใสแบบนี้ให้นะคะ เพื่อให้ห้องเนี่ยดูกว้างขวางปลอดโปร่งมากขึ้นค่ะ ในส่วนห้องนอนนะคะ เล็กลงมาหน่อยอาจจะต้องวางเตียงไซส์เล็กขึ้นมานิดนึงเป็นไซส์ 5 ฟุตนะคะ แต่ว่าก็ยังมี space เหลือที่จะสามารถทำตู้เสื้อผ้า built-in เป็นรูปตัว L ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องอยู่ในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่สนใจดูห้องเพื่อการลงทุนปล่อยเช่านะคะ ทางโครงการเขาก็บอกว่าห้องไซส์นี้เนี่ยปล่อยได้ราคาประมาณ 15,000 บาทต่อเดือนนะคะ ในช่วงเวลาปกตินะ โดยสรุปแล้วนะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องดีไซน์ที่มีความเป็น Arte แล้วเนี่ย ก็คงไม่พ้นในเรื่องของทำเลค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอยู่ใกล้ BTS อ่อนนุชแค่ 390 เมตร แล้วก็ยังอยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนมาก ๆ เลยอีกถึง 2 สายด้วยกันค่ะ แล้วตรงทางลง BTS อ่อนนุชนะคะ ก็มี Tesco Lotus อยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยทำให้สะดวกสบายมากๆ ขากลับเข้าบ้าน แวะซื้อของก่อนเข้าบ้านก็ได้นะคะ และในซอยเนี่ยระหว่างทางเข้ามาก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย จะแวะทานตอนช่วงเช้า ตอนออกไปทำงานก็ได้ หรือว่าทานตอนเย็นช่วงกลับเข้าบ้านก็ได้ค่ะ มีของกินขายอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยังมีอเวนิวห้างร้านต่างๆ อยู่รายรอบเลยค่ะ เหมาะสำหรับหนุ่มสาวออฟฟิศนะคะ ที่ทำงานอยู่ในย่านสุขุมวิทหรือว่าอโศกหรือไม่ก็เป็นกลุ่มคนที่ใช้ BTS ไปไหนมาไหนในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าสถานีอ่อนนุชเนี่ยเป็นสถานีสุดท้ายที่ไม่ต้องเสียค่ารถไฟฟ้าส่วนต่อขยาย 15 บาทค่ะ เห็นทำเลคึกคักสะดวกสบายแบบนี้นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยความที่คอนโดอยู่ในซอยตัน จึงทำให้คอนโดมีบรรยากาศที่ค่อนข้างเงียบสงบ ไม่พลุกพล่านแล้วก็เหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ บวกกับที่นี่นะคะ เป็นคอนโด low rise มียูนิตน้อยแค่ 154 ยูนิตเท่านั้นเอง จึงยิ่งทำให้มีความเป็นส่วนตัวสูงมากยิ่งขึ้นด้วย เช่น ไม่ต้องรอลิฟต์นานหรือว่าไม่ต้องรอคิวเล่นฟิตเนสนะคะ สำหรับราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าห้องไซส์เล็กสุดของเขานะคะ 28 ตารางเมตรนะคะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่แค่ 2.89 ล้านเท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึง 3 ล้าน
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมโครงการจริง ชมห้องตัวอย่างจริงได้ทุกวันเลยค่ะ ลงทะเบียนไว้ก่อนก็ดีนะคะ เดี๋ยวโบทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ค่ะ และตอนนี้นะคะทาง Eastern Star นะคะ เจ้าของโครงการ Quintara ก็ได้เปิดแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุด เป็นบริการฝากขายเช่าบ้านและคอนโดนะคะ ชื่อ staragentproperty.com ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูหรือว่าสอบถามได้ค่ะ และใครนะคะที่ชอบแต่งบ้านหรือว่าชอบดูโครงการบ้านสวยๆ ต่างๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามโบได้นะคะ ฝาก subscribe โบด้วย คลิกไลค์เมนแชร์เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย